นุศรา-คิมยอนคอควายยอยักษ์ออ่างงองูสองตำนานลูกยางเอเชียขึ้นแท่นทูตวอลเลย์บอลโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ นุศราต้อมคำ คิมยอนคยองสองตำนานลูกยางเอเชียขึ้นแท่นทูตวอลเลย์บอลโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม หกสิบเจ็ด ความเคลื่อนไหวการแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ถึง สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมี สิบสอง ชาติที่ผ่านเข้ารอบดังนี้ฝรั่งเศส บราซิล ตุรกี เซอร์เบีย สหรัฐอเมริกา โดมินิกัน โปแลนด์ จีน เคนยา อิตาลี ญี่ปุ่น และเนเธอร์แลนด์ล่าสุดสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือและมูลนิธิวอลเลย์บอลจัดกิจกรรม Volleyball Experiences ให้แฟนกีฬาร่วมกิจกรรมกับทูตวอลเลย์บอลที่มีชื่อเสียงดีกรีเหรียญรางวัลโอลิมปิกและแชมป์จากทั่วโลกเพื่อให้โอลิมปิกครั้งนี้น่าจดจำมากยิ่งขึ้นไฮไลท์คือนุศราต้อมคำเซตเตอร์ระดับตำนานวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้รับมอบหมายให้เป็นหนึ่งใน สิบสี่ ทูตวอลเลย์บอลโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่นอกจากนี้ยังมีคิมยอนคยองจักรพรรดินีแห่งวงการวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ที่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นทูตวอลเลย์บอลโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ อีกด้วยสำหรับผู้ถือตั๋วเข้าชมการแข่งขันวอลเลย์บอลจะได้สัมผัสกับประสบการณ์การเดินทางผ่านอุโมงค์วิดีโอล้ำสมัยที่จัดแสดงประวัติศาสตร์อันยาวนานและวิวัฒนาการของวอลเลย์บอลอุโมงค์ดังกล่าวจะนำเสนอเนื้อหาที่น่าสนใจเช่นชัยชนะของฝรั่งเศสในโอลิมปิกบล็อกอันน่าเหลือเชื่อและเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากระดับรากหญ้าไปจนถึงระดับสูงสุดอุโมงค์นี้จะทำหน้าที่เป็นประตูสู่การพบปะกับทูตนักกีฬาซึ่งจะดึงดูดแฟนๆให้เข้าร่วมการฝึกซ้อมการแข่งขันและเซสชั่นการเรียนรู้ทักษะต่างๆที่นี่แฟนๆจะได้ทดสอบปฏิกิริยาตอบสนองในการเล่น volleyball ค้นพบว่าตนเองกระโดดได้สูงแค่ไหนและฉลองด้วยการบล็อก monster อย่างเชี่ยวชาญและยังมีบูธถ่ายรูปเพื่อเก็บภาพช่วงเวลาที่น่าจดจำเหล่านี้อีกด้วย